สวัสดี ยินดีที่ได้รู้จักนะ ยินดีต้อนรับสู่โลกของ pokemon ชื่อของฉันคือโลวาน ยังไงก็ตามทุกคนเรียกฉันว่าศาสตราจารย์ pokemon โลกใบนี้เป็นโลกที่กว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า pokemon ก๊อปปี้ พวกเรามนุษย์อะอยู่เคียงข้างกับ pokemon ในฐานะเพื่อน แล้วมาสู้กัน เย้เอาเพื่อนมาสู้กัน ในเวลาที่เราเล่นด้วยกัน แล้วก็มีเวลาที่เราทำงานด้วยกัน บางคนก็ใช้ pokemon มาเพื่อทำการต่อสู้ เพื่อสร้างสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับพวกมัน ฉันทำอะไรเหรอ ฉันก็ทำการค้นคว้าและก็เรียนรู้เกี่ยวกับ pokemon ให้มากขึ้น งั้นทำไมไม่ลองบอกเกี่ยวกับตัวเองหน่อยล่ะ ให้เลือกรูปจากด้านบน แล้วก็ใช่ครับ สวัสดีครับผม พบกับผม Tantaros นะครับผม และในวันนี้ละครับ เราอยู่กันในเกม Pokemon Shining Pearl นะครับผม ซึ่งมันเป็นภาครีเมคของ pokemon ทูนะครับ ความจริงความจริงก็มีภาค อีกภาคหนึ่ง Brilliant Diamond แต่ภาคนั้นนี่ผมแบ่งกับพี่ชายผมครับผม ดังนั้นก็ผมเล่นได้เล่นภาคนี้นะครับ งั้นก็เรามาเลือกจากรูปด้านบนนะครับผมผมผมชอบแบบนี้มากกว่า ไป ชื่อก็ต้อง Tantaros ไปเลย เรียบร้อย ชื่อของเธอคือ Tantaros เหรอ ใช่ครับ เอาล่ะ Tantaros สินะ เป็นชื่อที่ดีนี่ เอาครับ สวัสดีเพื่อน และเด็กหนุ่มคนนี้ ฉันเชื่อว่าเขาเป็นเพื่อนของเธอนะ ชื่อของเขาคืออะไรกันนะ จะบอกให้ เลวิส ทอมมี่ คลิน ลอฟ นายชื่ออะไรเดีย ทอมมี่แล้วกันง่ายดี ทอมมี่ นั่นคือชื่อของเพื่อนของเธอใช่ไหม ใช่ครับ เอาล่ะ Tantaros เวลามาถึงแล้ว เรื่องราวการผจญภัยของเธอ มันกำลังจะได้เริ่มต้นแล้วล่ะ ในการเดินทาง เธอจะได้เจอกับ pokemon มากมายและผู้คนมากมาย ฉันแน่ใจว่าในระหว่างทางนั้น เธอจะได้ค้นพบสิ่งต่างๆ และบางทีอาจจะมีบางอย่างเกี่ยวกับตัวเธอเองก็ได้ เอาละไปเลย มุ่งไปสู่โลกของ pokemon ซะ อ่า การเล่นครั้งแรกรอบนี้ผมผมวางแผนไปแล้วว่าผมจะจับ pokemon อะไรไว้บ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาภาพมาแปะไว้ให้แล้วกันนะครับผม มีข่าวลือโปเกมอ่าเกลาดอสสีแดง ปรากฏตัว อ๋อ เดี๋ยวนะ จากการด้วยความพยายามของทีมสำรวจ pokemon สีประหลาด ได้มีการปรากฏขึ้น มีข่าวลือของ เอ่อ ดูเหมือนเกลาดอสสีแดงในข่าวลือเนี่ยจะไม่โผล่ออกมา ช่างน่าเสียดายแก่ทีมค้นหาจริงๆนะครับ นั่นคือทั้งหมดของรายงานพิเศษการตามหาเกลาดอสสีแดง ซึ่งนะครับในภาคนี้นะครับหลายอ่าหลายถ้าเป็นแฟน pokemon หลายคนก็คงจะรู้ดีนะครับ ในภาคนี้ภาครีเมคนี่เขาทำออกมาเป็นตัวจีปีแบบนี้นะครับผม รายงานข่าวโดยจับ จูบีไลฟ์ทีวีเนชั่นแนลไวเน็ต ไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า เวลาเดิมช่องเดิม และตามหลัก pokemon นะครับ เราจะต้องไม่ลืมการขายของครับ นี่คือเครื่องเกมคอนโซลรุ่นล่าสุด Nintendo Switch ละ ว้าว ไม่รู้มาก่อนเลย โอ้ฉันไม่ได้เล่นอยู่บน Nintendo Switch เลย โอ้ไม่รู้เรื่องเลย คุณเช็ค พี ซี pokemon Basic ทุกคนอยู่ร่วมกันกับ pokemon มี pokemon เทรนเนอร์ นี่ทีวีปิดไปแล้ว อ่า เดี๋ยวนะ อันดับแรก ที่ผมจะต้องทำเลย ฟาส แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวนะ อันนี้ auto save off ไปเลย ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นอันนี้ ไหนๆมาเปลี่ยน เปลี่ยนกรอบเล่นดีกว่า อันนี้แหละ ระยิบระยับสวยดิ เอ๊ะ เหลืออันนี้ดิ เออ ผม ผมว่าอันนี้ดีกว่า ผมอันนี้ดีกว่า เอาแบบนี้ก่อนแล้วกัน โอเค อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ X แม่จ๋า โอ้ ทอมมี่กำลังเรียกอยู่เลย เพิ่งมาเรียกเมื่อตะกี้เองนะ ไม่รู้เขาพูดถึงเรื่องอะไร แต่เขาบอกว่าเรื่องด่วนมากเลยล่ะ เรื่องด่วน เรื่องด่วนล่ะ แม่ดูอะไรอ่ะ นี่นะครับ ถึงเวลาแล้วนะครับสำหรับการ contest ดาวเด่นของการของการโชว์ในครั้งนี้ Normal Rank ประกวดความน่ารักก็คือลูกผู้ที่เข้ามาแล้วก็ได้ ขโมยสายตาของทุกคนไป ช่างน่ารักเหลือเกินเราเราแค่นี้กันก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคราวหน้า มีของหวานของโปรดของแม่อยู่ในตู้เย็น ไปละไปละไปก็ได้ อะไรอ่ะ อ๋อใช่ อย่าเข้าไปในหญ้านะจ๊ะ pokemon ป่าอาจจะทำร้ายลูก อาจจะโจมตีลูกได้นะ มันก็โอเคแหละ ถ้าเกิดลูกมี pokemon ของตัวเองแต่ลูกไม่นะ ดังนั้น ครับผม ไม่เข้า ไม่เข้า แน่นอน ไม่เข้า ไม่เข้า โอ้เทคโนโลยีนี่ทำให้ฉันน่าทึ่งมันช่างทำให้ฉันรู้สึก น่าปลาบปลื้มแบบน่าตกใจมากเลยฉันหมายถึงเราสามารถเล่นกับคนทั่วโลกได้ แบบไม่มีสายล่ะ ว้าวสุดยอด สวัสดีครับที่นี่อันนี้อะไร ได้ยินหรือเปล่าว่ามีศาสตราจารย์ pokemon อ่ะ กลับมาแล้วนะอยู่ที่เมืองถัดไปนี่เอง เห็นเขาบอกว่าเขาหายไปตั้งสี่ปีแน่ สงสัยจังว่าเขาเจอ pokemon อะไรเจ๋งๆบ้างในระหว่างที่เขาหายไปน่ะ มาระหว่างที่ไม่อยู่น่าจะแบบนั้นมากกว่า ฟังนะฟังนะ Tantaros ฉันอะอยากได้ pokemon น่ารักล่ะ จ้ะ แต่ยังวิ่งไม่ได้ใช่ไหม โอ้ชนปักตุบ เมื่อกี้มันอะไรอ่ะอ๋อเฮ้ยสวัสดี Tantaros เออฉันกำลังจะไปที่ทะเลสาบเลยเธอน่าจะแต่เธอก็ควรจะมาด้วยนะเร็วด้วยล่ะ เออใช่ โอเคนะถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดเธอมาสายแล้วก็ฉันปรับเธอหนึ่งล้านนะ เอา อะไรอีก เออใช่ลืมเลย ลืมบางอย่างเลยอะลืมอะไรเหรอ ตาม สวัสดีครับ โอ้สวัสดีจ้า Tantaros มาหัดมาเรียกทอมมี่เหรอ เขาเพิ่งไปเมื่อสักครู่เมื่อกี้นี่เองอ่ะแล้วเขาก็กลับมาวิ่งกลับเข้ามาในบ้านอ่ะ เอออยู่นิ่งไม่ได้เลยนะเด็กคนนั้นน่ะได้เชื้อใครมากันนะพ่อเธอไง พ่อเขาไง หัวเจ๊ไงเอาวันดี เออใช่ฉันต่อกระเป๋าแล้วก็ไกด์บุ๊ก ด้วยเหมือนกัน โอ้เฮ้ยแต่ตลอด เราต้องไปที่ทะเลสาบนะฉันจะรออยู่ที่ถนนนะ อันนี้ฉันปรับสิบล้านนะถ้าเกิดเธอมาสายจ้า โอ้วิ่งอย่างไวเลยขอรองเท้ามั่งดิอยากวิ่งได้อะอยากวิ่งได้มั่งอะ เอ้ยเหมือนถ้ากดปุ่มมัน มีบ้านใครอะ ขอขอเสือกแป๊บหนึ่ง สวัสดีครับ โอ้เธอก็ไปเที่ยวเล่นกับทอมมี่อีกแล้วเหรอเออเธอพวกเธอสองคนนี้สนิทกันจริงๆเลยนะครับผม มันก็จริงนะที่ pokemon ป่านะก็ทำร้ายผู้คนอยู่บ้างนะแต่ว่า pokemon เองก็ให้เธอเป็นเพื่อนกับพวกมันได้เหมือนกันนะ ถึงเวลาสำคัญของเรานะครับผม ไอ้ยา Tantaros ตามหาทอมมี่อยู่เหรอเขาเพิ่งไปผ่านไปมาเมื่อกี้นี่เองอ่ะเขาคงไปไม่ไกลหรอกนะทำไมไม่ลองตามเขาไปล่ะ จุดสำคัญนะครับผม ถนนหมายเลขสองศูนย์หนึ่ง เฮ้ย เห็นข่าวก่อนหน้านี้ไหมบนทีวีอ่ะ ไอ้นั่นไง ไอ้ตามหาเกลด็อกสีแดงน่ะ การการปรากฏตัวอันเป็นปริศนาของความโกรธเกรี้ยวน่ะ pokemon ที่อยู่ในทะเลสาบน่ะ นั่นน่ะ ไอ้รายการนั้นไม่ฉันคิดนะ มันอาจจะเป็นทะเลสาบของแถวบ้านเราก็ได้นะ ที่จะมี pokemon แบบนั้นอยู่นะ นั่นแหละที่เราจะทำล่ะ เราจะไปหา pokemon แบบนั้นกัน ไปไปไป แล้วจะไปไหนเดินผิดทางหน่อยเดียว มันยังไม่ชินยังไม่ชินเดินเดินด้วยปุ่มนี้ ถ้าเดินถ้าเดินเขายะ เอ๊ะ จำที่แม่เธอบอกได้ไหม คำพูดของแม่ Tantaros อย่าเข้าไปในยาก pokemon ป่าอาจจะโจมตีลูกได้นะมันก็โอเคถ้าเกิดลูกมี pokemon แต่ลูกไม่ ครับผม แล้วทอมมี่ก็ยังไม่หยุดวาร์ป ทอมมี่วิ่งยังไงอะ หรือกูวิ่งอยู่แล้วเหรอ ไม่มั้ง โอ้ยทอมมี่วาร์ปโอ้ย มันมีมัน auto วิ่งอยู่ไหม ไม่นะ ไม่มีโอเค ไปเลย เอาล่ะไปสู่ทะเลสาบไปหาเกลรถสีแดงกัน เกิดอะไรขึ้นอ่ะอู้ ลูคัสศาสตราจารย์มัน มันก็ไม่มีอะไรผิดปกติเลยอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันครับผม อืมบางทีฉันอาจจะ คิดพลาดไป มันมีบางอย่างแปลกไปจากคราวก่อนนะแต่ แต่ก็ได้ก็ได้พอแล้วเราเห็นทะเลสาบกันมากๆพอแล้วล่ะ ลูคัสเราไปกันได้ อาศาสตราจารย์ครับ คุณก็ไปตั้งสี่ปีเลยนะ คุณสนุกหรือเปล่าล่ะครับกับการไปที่ ชินโอน่ะ โอ้ก็มีอย่างนี้ที่ฉันบอกได้นะก็มี pokemon หายากอยู่ที่นั่นล่ะ และเขตนี้เองก็ คุ้มค่าอยู่เหมือนกันที่จะได้มาศึกษาน่ะ สวัสดีครับ ขอโทษนะขอผ่านหน่อยนะ ขอโทษทีนะ นั่นมันอะไรกันนะสองคนนั้น อะ Tantaros เราไปดูนั่นกันเถอะ ทอมมี่ อะไร อยากเข้าไปในหญ้า ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหา เราอยู่ไม่นานหรอก pokemon ป่ามันไม่ทันโผล่มาหรอก พูดอย่างนี้ทีเลย มีเรื่องทุกที เอ๊ะ กระเป๋าเหรอ คนพวกนั้นลืมไว้แน่เลย เราจะทำไงดีอ่ะ เอาไปคืนเหรอ แต่พวกเขาเป็นใครน่ะ ฉันได้ยินพวกเขาบอกว่าศาสตราจารย์ จะเอ๋ อ๋อ pokemon เกิดอะไรขึ้นอะ อะไรไม่รู้ ขโมยของ เฮ้ย อะ ดูนั่นสิโปเกมอนล่ะ เราใช้ เออเรามาสู้โดยใช้ pokemon พวกพวกนี้กันเถอะนะ เจ้า ไม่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  ผมต้อง ไม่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  ผมต้องทานน้ำ ผมผมที่ผ่านมาผมเล่น starter น้ำมาแทบทุกภาคเลยดังนั้น pokemon ที่ดูเหมือนเพนกวิน ไปเลยพจมา เจอ pokemon ป่าไปเลย ดีนะเขาปรับแก้ไขเรื่องแสงเรื่องสีจำได้ว่าตัวอย่างตัวแรกดูดูแปลกๆมากเลย นี่แหละ ผม ควรย้ายตัวเองไปที่อื่นไหม เออ ได้แหละ เหมือนตรงนี้ก็จะบังอีกเหมือนกันอะไว้ไหนดีอะ ไว้ที่เดิมดีแล้วอะ โอ้ พจมาเธอนี่สุดยอดไปเลย เอ๊ะไอ้นี่ชื่อญี่ปุ่นอะไรนะ ผมลืม เฮ้ยแต่ของฉันน่ะแข็งแกร่งกว่าเยอะ เออ ก็เอาธาตุพืชมา แต่มันเป็น pokemon ของคนอื่นนะ แต่เราต้องใช้มันนะ คนพวกนั้นคงไม่ว่าอะไรหรอกใช่ไหม กลับมาแล้วกลับมาแล้ว เจ้าของกลับมา เธอเจอกระเป๋าเหรอ ศาสตราจารย์เนี่ย เขาต้องโกรธแน่ๆถ้าเกิดรู้ว่าฉันลืมมันไว้นะ ได้ฮะอะไรกัน นี่นี่พวกนายใช้ pokemon พวกนี้เหรอ โอ้พระเจ้าแล้วฉันจะอธิบายเรื่องนี้ให้กับศาสตราจารย์ยังไงดี นี่มันเป็นกระเป๋าของศาสตราจารย์นะ เออเพราะงั้นฉันเอาไปก่อนนะโอเค แล้วเรื่อง pokemon นะ นั่นมันอะไรกันน่ะ ฉันไม่รู้หรอกนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ Tantaros เรา ออกไปจากที่กันก่อนเถอะ pokemon ฉันก็บาดเจ็บจากการต่อสู้ถ้าเราโดนโจมตีโดย pokemon ตัวอื่นเราอาจจะมีปัญหาก็ได้นะ ไปเลย เออเธอไปก่อนเลย ฉันรู้ว่าเราต้องคืน pokemon พวกนี้มันไม่ใช่ของพวกเรานะ แต่ฉันอยากจะ มีเวลากับพวกมันกับเจ้าตัวน้อยนี่อีกสักหน่อยนะ วิ่งได้ยังอ่ะ อุ้ยตาย เฮ้ยนั่นของพวกนั้นนี่เฮ้ยตะแก่นั่นตะแก่นั่นกำลังมองมาที่พวกเราเหรอ โกเมนดาไซ อืม ฉันได้ยินจากลูคัสว่าเธอน่ะใช้ pokemon ของพวกเรา ขอฉันดูพวกมันหน่อยสิ อ่าอย่างนี้นี่เอง ลูคัสฉันจะกลับไปที่แลบของฉัน อ่ะ pokemon อ่ะ อ่าครับผมศาสตราจารย์รอผมด้วย เออพวกนายก็มาที่แลบของพวกเราด้วยนะ คิดว่านะ ไว้เจอกันนะ ถ้ามันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ยใช่หมายถึงถ้าเกิดเขาโกรธเขาคงจะ ตะโกนใส่หรือตวาดใส่อะไรแบบนั้น เออช่างมันเถอะ เขาไม่ต้องการ pokemon ของเขากลับแล้วเหรอ เออ Tantaros พวกเราควรจะกลับบ้าน กันสินะ ใช่แหละ สวัสดีครับมัมมี่ อะไรนะที่รัก โอ้ไม่อยากจะเชื่อกับสิ่งที่เกิดขึ้นเลยนะ แต่ก็ดีใจนะที่ทั้งลูกและก็ทอมมี่ไม่ได้บาดเจ็บอะไร ศาสตราจารย์อะ ที่ลูกพูดถึงนะอาจจะเป็นศาสตราจารย์โลวานก็ได้นะ ได้ยินว่าเขาอะ เขาเป็นที่รู้จักในการศึกษาเรื่อง pokemon อะแต่ก็เป็นคนที่ดุอยู่เหมือนกันนะ คิดว่าต้องไปหาเขาน่ะที่เมืองแซนเอ่ออะไรนะเมื่อกี้เผลอกดข้าม ก็ต้องไปอธิบายว่าไม่มีทางเลือกนอกจากใช้ pokemon ของเขาน่ะไม่ต้องห่วงเขาคงเข้าใจแหละ อ๋อรู้แล้วเอานี่ไปสิได้เย้รองเท้า การไปที่เมืองแซนเจมเนี่ยมันก็เป็นการผจญภัยดีนะ ด้วยรองเท้าวิ่งเนี่ย ลูกก็จะสามารถไปที่ไกลๆได้เร็วมากขึ้น อ่าขออ่านวิธีการใช้หน่อยนะ ให้อ๋อ left stick อ๋ออันนี้ได้เลยไม่ต้องกด ค้างกดบีค้างอะไรแล้วสินะ ใส่รองเท้าเมื่อกี้อะไรนะเพื่อ นี่มันสุดยอดไปเลยดิ เย้วิ่งได้แล้วครับผม งั้นเดี๋ยวไปถึงเมือง ไปถึงเมืองนั้นแล้วผมขอ จบ part ก่อนแล้วกัน ทอมมี่ทอมมี่ทอมมี่ มีของมาโชว์มีของมาโชว์ทอมมี่อยู่ไหม โอ้ยโอ้ยเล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 ย โอ้เป็นเพื่อนกับ pokemon แล้วเหรอ นะครับ แต่ก็ยังกดปีได้อยู่เหมือนกัน แต่พอกดตรงลูกศรมันไม่ยอมวิ่งเอียงให้ผมอ่ะ ผมต้องใช้ตรงตัวจอยสติ๊กอ่ะ แล้วทอมมี่มันไปไหนแล้วอ่ะ นายเห็นทอมมี่บ่ อ๋อวิ่งไปแล้วโอเค ไหนอะ ไปที่เมืองก่อนกันไอ้ bye bye สวัสดีครับ hi hi เดี๋ยวผมมาปรับแก้ใน part หน้าแล้วกัน รู้สึกมันจะบังในตัวคำสั่งใช่ไหม ตีมัน ตีมัน จะว่าไป นิสัยเป็นยังไงเนี่ยอันนี้อยากรู้เล่นๆเดี๋ยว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 ดูดูหน่อยอุ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ย เพศเมียด้วยด้วยว่ะ เฮ้ย starter เพศเมียมัน โอกาสน้อยจะตายไป เฮ้ย เฮ้ย แล้วนิสัยอะ นิสัยอะ สำคัญเลยนิสัยอะ แต่ผมก็ไม่ซีเรียสนะถ้าเล่นตามเนื้อเรื่องปกตินิสัยมันก็ยังไงก็ได้อยู่แล้วนะ โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเราเล่นตามเนื้อเรื่อง ถ้าอยากสู้กับ pokemon ก็เดินเข้าหญ้าไปถ้าอยากไม่อยากสู้ก็ให้ห่างจากหญ้าไว้ เอ๊ะเมื่อกี้ข้างบนมันมีอะไรหรือเปล่านะผมก็มาลืม ก็ลืมดูเมื่อกี้ ใช้จอยสติ๊กวิ่งแล้วมันรู้สึกเดินลำบากจังเลย แต่พอแต่พอใช้อันนี้เดินมันก็ผมผมไม่ชอบที่ ผมเดินเฉียงไม่ได้อะ รู้สึกแปลกๆอยู่เหมือนกัน หรือผมไม่ได้เล่น pokemon นาน ก่อนนะเอ๊ะภาคก่อนหน้านี้มัน เดินเฉียงได้ป่ะนะ สวัสดีครับ สู้ไหม ถ้าเลือดน้อยแล้วก็ก็ควรกลับบ้านแล้วไปพักนะ ไอ้นั่นสู้หรือเปล่านั่น สวัสดีครับ นี่ฉันทำงานที่ pokemon มาร์ทน่ะโปเกมอนน่ะ หรือไหมว่าเลือดสุขภาพของ pokemon น่ะวัดด้วยค่า hit point นะ ก็ เอช พี อ่ะสั้นๆ ถ้า เอช พี หมดก็จะสลบแล้วก็สู้ต่อไม่ได้ ถ้า เอช พี ต่ำก็ควรจะรักษามันด้วย potion นะ นี่ฉันให้ potion ตัวอย่างนะ อันนี้ฟรีนะ เข้าไปอยู่ในกระเป๋ายาโดยอัตโนมัติ คุณได้ potion คุณเอา potion ไปใส่ในกระเป๋า กระเป๋ายา ช่องยา สู้นะ ไม่สู้ใช่ไหม อ๋อ นี่ทางโดดเป็น one way โดดไปเพื่อเป็นทางลัดไปทวินลีฟ ถึงเมือง อย่าเพิ่งคุยได้ไหม ขอ save ก่อนตรงนี้ได้ไหม อ่ะฉันกำลังรอเธออยู่เลย มากับฉันหน่อยนะศาสตราจารย์กำลังรอเธออยู่เลยล่ะ อย่าเพิ่งได้ไหม ไม่น่าเดินต่อมาอีกก้าวเลย เห็นนี่ไหม ที่เนี่ยคือ สถานีวิจัย pokemon ของพวกเราล่ะ เอาล่ะ แล้วก็เข้าไปแล้วก็ เอ๊ะ โดนชนอีกแล้ว เอ้า อะไรกัน โอ้ เธอเองเหรอ Tantaros เฮ้ย ตาแก่นั่น เขาก็ไม่ได้น่ากลัว อย่างที่คิดนะ แต่ไม่สำคัญหรอก Tantaros ฉันไปแล้วนะ ไว้เจอกัน วิ่งต่อเลย อะไรกันเนี่ย เพื่อนเธอนี่ดูรีบร้อนตลอดเลยนะ ยังไงก็ตามเข้าไปกันเถอะ นะครับ ไฮไฮศาสตราจารย์ ในที่สุดเธอก็มานะ Tantaros ใช่ไหม ขอดู pokemon นั่นอีกครั้งหนึ่งนะ อืม อย่างนี้นี่เอง pokemon มันก็ดูมีความสุขดีนะ เอาล่ะ ฉันยกพจมานตัวนั้นให้เป็นของขวัญเลยแล้วกันนะ มันเป็นของเธอแล้ว อยากจะให้ชื่อเล่นให้มันหน่อยไหมล่ะ ไม่ครับ อ่า ปกติผมจะใช้ชื่อเล่น เอาเป็นตัว พี แล้วกัน ผมอิงจากตัวอักษรแรก ปิ๊ปปี้ก็ได้แหละ ไม่เป็นไร ไปเลยปิ๊ปปี้ โอ้ โอเค เธอ happy กับชื่อเล่นนั้นใช่ไหม happy ครับผม เพื่อนของเธอ ทอมมี่บอกฉันกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่ทะเลสาบแล้วล่ะ ฉันได้ยินว่าเธอต่อสู้ได้ยอดเยี่ยมเลยล่ะ ทั้งที่เป็นครั้งแรกของเธอ จากที่ฉันเห็นนะ ว่าตอนนี้มันก็มีสายสัมพันธ์เกิดขึ้นระหว่างเธอกับ pokemon แล้วล่ะ แต่ตอนนี้มันยังเพิ่งเริ่มต้น เพราะอย่างนั้นฉันอยากจะ ฝากฝัง pokemon ตอนนี้ไว้กับเธอ ฉันก็ดีใจนะที่เธอน่ะใจดีกับ pokemon นะ แต่ถ้าเกิดเธอไม่เออฉันก็ไม่อยากจะคิดเลย เอาเรามาถึงเรื่องประเด็นหลักเลยนะมีบางอย่างที่ฉันอยากให้เธอทำให้ฉัน ชื่อของฉันคือโลวานฉันศึกษาเกี่ยวกับ pokemon อันดับแรกเลย ฉันอยากจะรู้ว่า มันมี pokemon อะไรมั่งอยู่ในเขตชินโอ เพื่อทำอย่างนั้นเป็นเพื่อเอ่อสิ่งเพื่อจะทำอย่างนั้นสิ่งที่จำเป็นก็คือการ เก็บข้อมูลโดยใช้โปเกเด็ก นั่นแหละคือสิ่งที่ฉันอยากจะขอให้เธอทำฉันอยากจะฝากฝังโปเกเด็กอันนี้ไว้กับเธอ ใช้สิ่งนี้เพื่อ เก็บ Data เกี่ยวกับ pokemon ในชินโอเพื่อฉันได้ไหมได้ครับ เป็นคำตอบที่เยี่ยมไปเลยคุณได้รับโปเกเด็ก โปเกเด็กเนี่ยเป็นอุปกรณ์ ที่ มีเป็นอุปกรณ์ ไฮเทคล่ะ มันจะเก็บข้อมูลโดยอัตโนมัติถึง pokemon ทุกตัวที่เธอเจอมา Tantaros ฉันอยากจะถาม ฉันอยากจะขอให้เธอนั้นไปทุกที่ไป อยากจะขอให้เธอนั้นไปทุกๆที่และเจอกับ pokemon ทุกๆชนิด ในเขตนี้ ฉันก็มีโปเกเด็กเหมือนกันนะ ตอนที่เธอเดินอยู่ที่ถนนสองร้อย สองร้อยเอ็ดกับ pokemon ของเธอน่ะเธอรู้สึกอะไรบ้างล่ะ ฉันอะอยู่มาหกสิบปีจนถึงตอนนี้ฉันก็ยังตื่นเต้นเสมอตอนที่ฉันอยู่กับ pokemon และตอนนี้ เธอควรจะได้รู้ว่ามันมี pokemon อยู่มากมายอยู่บนโลกใบนี้ นั่นหมายความว่ามันก็มีความน่ามีความน่าตื่นเต้นอยู่มากมายรอเธออยู่ข้างนอกอยู่นั่นเช่นกันแต่นั้นไปซะ Tantaros การผจญภัยอันยิ่งใหญ่ของเธอมันได้เริ่มต้นณตอนนี้แล้ว ศาสตราจารย์เองก็ขอให้ฉันช่วยเหมือนกัน ฉันก็จะออกไปแล้วก็เติมหน้าเติมเต็มหน้าของโปเกเด็กเหมือนกันนะ เพราะงั้นเราก็เป็นพวกพ้องในการทำงานในเป้าหมายเดียวกันนะนะ ไว้ฉันจะสอนเรื่องต่างๆให้นะโอเค การผจญภัยของเรานั้นได้เริ่มต้นแล้วนะครับ มีของให้โอ๊ยหยุดจูกู ฉันเป็นพ่อของลูคัสล่ะ ฉันดีใจนะที่ได้คอยช่วยเธอในการ ที่จะได้คอยช่วยเธอใน ภารกิจสำหรับศาสตราจารย์อ่ะ <laughs> เออ เราฝากฝังด้วยนะ ฉันแน่ใจว่าต้องพึ่งพาเธอได้แน่ๆ ศาสตราจารย์โลวานอ่ะได้สร้างโปเกเด็กขึ้นมาใหม่ ในระหว่าง ที่ทำงานร่วมกับศาสตราจารย์จากเขตคันโตล่ะอืมเขตคันโต งั้นก็ เราขอสำหรับ pokemon ภาค Shining Pearl นะครับผม ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ part แรกนะครับผม งั้นก็สำหรับคลิปนี้และในวิดีโอนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม ขอขอบคุณทุกคนที่มารับชมแล้วกันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่นะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอบคุณครับ